ค่ะนี่เป็นตอนที่ 3 ตอนที่ 3 ของหนังสือนะ เป็นเรื่องต่อมานะคะ เขาจะพูดถึงตัว CGM เนาะก็คือ Continuous Glucose Monitoring ก็คือไอตัวที่ติดแขนอะหมอเห็นอินฟลูเอนเซอร์หลายคนซื้อมาติดหมอก็ว่าเดี๋ยวจะซื้อมาติดบ้าง เขาบอกมันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันจะทำให้เรา รู้ว่าไอตัวรู้ค่า glycemic variability นะ แล้วก็ ลดความอยากแล้วก็ความกังวลนะ คือถ้าเราเห็นตัวเลขเนี่ย เราก็อาจจะเลิกกังวลได้ เรียนรู้ เรื่องของปฏิกิริยาของมัน คือถ้าเรากินอาหารไปแล้วปรากฏโอ้โหน้ำตาลมันขึ้นสูงมาก เราก็จะรู้ว่าเอ้าเรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินไปนะ แล้วก็จะเรียนรู้วิธีที่จะทำให้น้ำตาลมันนิ่ง แล้วก็มีการฝึกร่างกายให้มี metabolic flexibility แล้วก็สามารถที่จะจัดการ metabolic dysfunction ได้ไว แล้วก็เป็นการเพิ่มแรงจูงใจ คือเวลาที่เราเห็นน้ำตาลมันลด เราก็น่าจะดีมีความสุขค่ะ CGM บอกอะไร ก็จะบอกน้ำตาลตอนเช้านะคะ บอกเรื่อง Dawn effect Dawn effect ก็เขาบอกว่าถ้ามี Dawn effect นะ 8.9%เท่านั้นที่ไม่เป็น DM ฟังแล้วโคตรสยอง นะ เพราะว่าเวลาเราเจาะน้ำตาลในเลือดใช่ไหม แล้วก็บอกว่าตอนเช้าเอาน้ำตาลสูงจริงๆแล้วเป็นจาก dawn phenomenon อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้ว 9% เองนะ โห ค่ะ อ่ะ ข้อ 3 ก็คือจะรู้ว่า หลังกินน้ำตาล หลังกินอาหารเนี่ย น้ำตาลเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะได้รู้ area under the curve เราก็จะรู้ว่าค่าน้ำตาลของเราเนี่ยมัน peak ไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็จะได้ดูเรื่องของ reactive hypoglycemia ด้วยว่าน้ำตาลที่มันต่ำเนี่ยกินอะไรเข้าไปกินเมื่อไหร่นะ แล้วก็ได้ดูผลกระทบของความเครียดที่มีต่อกลูโคส ผลกระทบของการออกกำลังกายที่มีต่อกลูโคส ผลกระทบของการนอนหลับที่มีต่อกลูโคส แล้วก็ได้ดูค่าน้ำตาลตอนที่เราหลับด้วยนะคะ แล้วก็ได้ดูค่าเฉลี่ยน้ำตาลในเลือด แล้วก็ บอกเทรนด์นะของน้ำตาลได้ในระยะยาว แล้วเขาก็ให้จด ด้วยนะ จดรายการอาหารนะ จดเป็นสมุดดินสออย่างเงี้ยมันก็จะดี ถ้าจะใช้แอปก็มีเหมือนกันนะ เรื่องของ อันนี้เขาจะพูดเรื่องอุปกรณ์อะเรื่องของการนอนหลับเนี่ยก็ดีนะ ก็ใช้พวก นาฬิกานะที่มันสามารถ record ได้ Activity Data ก็เหมือนกัน เขาบอกเขาพูดเลยนะว่าถ้าเรานั่งมาทั้งวันนะ แล้วมาเดิน 19,000 ก็ยังไม่ดีอะนะ มันไม่เหมือนค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินนะคะ ค่ะ แล้วก็การออกกำลังกาย 150 นาทีต่อสัปดาห์ที่moderate activity คือปานกลางจะดีนะคะ ตัว HRV เขาพูดถึงนะเขาบอกว่า HRV เนี่ยมันก็จะบอกว่ามีเรื่องของความตึงความเขาเรียกอ่อนล้า แล้วก็ overtrain หรือเปล่า หรือว่ามีเรื่องของโรคเรื้อรังหรือเปล่า เขาพูดเรื่องอาหารนะคะ อาหาร 6 อย่าง เขาบอกว่ามี 6 ข้อเกี่ยวกับอาหารนะ อาหารเนี่ยมันกำหนดโครงสร้างของเซลล์ หน้าที่ของเซลล์ แล้วก็เรื่องของจุลินทรีย์ในท้องเราไง เราไม่เคยคิดเนาะว่าโครงสร้างของเซลล์ก็คือ cell membrane น่ะหน้าที่ของเซลล์ก็พวกไปลด oxidative stress แล้วก็ไปต่อต้านเรื่องของการอักเสบเนี่ยคืออาหารที่เรากินนะ ข้อ 2 การกินคือการจับคู่ความต้องการของเซลล์นะกับอาหารที่เราเอาเข้าปาก 3 ก็คืออาหารเนี่ยก็คือการสื่อสารนะว่าเราสื่อสารกัน สื่อสารอาหารคือการสื่อสารของเรากับเซลล์นะ แล้วก็ความหิวสุดขีดบอกว่าเซลล์ต้องการอะไร อันนี้มันต้องดูว่าเราแปลออกหรือเปล่านะ อย่างเช่นแบบ hypogly เนี่ยมันเป็นจาก hypogly เองหรือว่าเป็นจากการที่เรากินอาหารขึ้นไปที่น้ำตาลมันสูงใช่ไหมแล้วมันก็เลยมี reactive hypoglycemia ค่ะ อาหารเป็นเรื่องปริศนานะ อันนี้บางทีเขาก็ได้แต่บอกว่าพยายามอย่ากินพวกอาหารที่มันเป็น processed food ในเล่มนี้เขาจะย้ำตลอดเลยนะคะ แล้วก็ข้อ 6 ก็คือกินอย่างมีสติค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าในไม่มีสัตว์ป่าตัวไหนนะที่มันเป็น metabolic syndrome อะเหมือนที่มนุษย์เป็นมา 75 ปี อันนี้ก็น่าสนใจนะทำไมเราเป็นค่ะ ต่อไปเรื่องของอาหารที่ดีนะ good energy food อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเลย อันที่หนึ่งก็คือพวก micronutrient นะ แล้วก็ antioxidant ก็กินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะ มีสารอาหาร แล้วก็อันที่2โอเมก้า3 fatty acid นะ โอเมก้า3นี่ก็จะอยู่ในพวกในเขาจะยกมาเป็นเรื่องของปลานะ แซลมอน ปลาเทราต์ปลาเฮอริงนะ ปลาซาดีน ปลาแมคเคอเรลก็ปลากระป๋องบ้านเราอะแต่นี่มันของฝรั่งไงหมอก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วปลาบ้านเราจะมีพวกโอเมก้า3ไหมแล้วก็อันต่อไปนะไฟเบอร์เขาบอกว่าเราจะต้องกินไฟเบอร์เนี่ยในสัปดาห์หนึ่งจะต้องกิน 30 ชนิดของพวกเมล็ดพืชอะไรต่างๆนะกินต่างๆกันกินให้หลากหลาย อันที่ 4 ก็คือพวก fermented food นะเขายกมาก็จะเป็นพวกนัตโตะเทมเป้ sauerkraut นะผักดอง มิโซะกิมจิ อะไรพวกนี้ถ้าเมืองไทยนี่อะไรล่ะ ผักดองปลาร้าอย่างนี้เหรอ ก็น่าจะกินได้นะ จะกินแต่ของฝรั่งไม่ได้หรอ ต่อไปเป็นเรื่องของโปรตีนก็มีความสำคัญก็เป็น อาหารที่ดีนะคะ ส่วนอาหารที่ไม่ดีในนี้เขาจะย้ำอยู่ 3 อย่างเลยนะ ก็คือ refined added sugar อาหารที่เติมน้ำตาลนะ พวกน้ำหวานต่างๆ กินไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็พวก ไขมันที่มาจากไขมันจากเมล็ดพืชนะ พวกพืชผักเนี่ย ที่ผ่านกระบวนการในพวก <coughs> อุตสาหกรรมกินไม่ได้ แล้วก็พวก refined grain ก็คือพวก พืชเมล็ดพืชอะไรอย่างเงี้ย refined grain ค่ะ แล้วเขาก็พูดเหมือนกันนะ เหมือนกับหนังสือที่หมอโอก่อนอ่านก่อนหน้านี้นะ เขาบอกว่าวิธีการจะทำให้น้ำตาลหลังอาหารเนี่ยมันไม่สูงอะนะ ก็ไม่ให้กินคาร์โบไฮเดรตเปล่าๆนะ มันจะต้องกินอย่างอื่นก่อนนะ อันที่สองก็คือให้กิน ให้เขาเรียกว่าต้องกินพวก low อาหารที่คาร์โบไฮเดรตที่มันเป็น GI ต่ำอ่ะกินก่อนนะ อย่ากินมื้อดึกให้กินตามเวลาก็คือ time restricted eat feeding เนาะมันเราไม่กินไปนอกเหนือจากนั้น แล้วก็อย่ากินน้ำหวานนะ กินไฟเบอร์ทุกมื้อเลย แล้วก็ อาจจะใช้พวกน้ำส้ม apple cider vinegar ในก่อนหน้านี้ที่โอหมอโอเคยพูดนะ แล้วก็ให้เดิน 15 นาทีหลังอาหาร แล้วก็เวลากินให้กินอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ ต่อไปเขาจะพูดเรื่องของ เคารพเวลา biological clock นะ ก็เรื่องของการนอน เราจะต้องเข้าใจ sleep pattern ของเราเองนะ เราต้องรู้ว่า baseline เป็นอย่างไร แล้วก็คุณภาพดีหรือเปล่า ปริมาณเพียงพอหรือเปล่า ความสม่ำเสมอมีหรือเปล่า แล้วก็หามาตรวัด เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไม่รู้นะ แล้วก็เรื่องของ ต้องกำหนดเวลานะว่าเราจะกินอาหารเนี่ยกี่โมง การทำงานกลางคืนต้องใช้ไฟให้น้อย ต้องมีแสงน้อยค่ะ แล้วก็ห้องนอนจะต้องเงียบ ต้องไม่มีแสงไม่มีเสียง ตื่นมาให้ออกไปรับแสงพระอาทิตย์ แต่ว่าอย่าจ้องดูพระอาทิตย์โดยตรง แล้วก็ใช้เวลานอกบ้านให้มากขึ้น แล้วก็การออกกำลังนะ เขาเรียกว่าการขยับเขยื้อนต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ค่ะ เขาบอกว่าต้องพยายามอยู่กับธรรมชาตินะ ธรรมชาติมันจะดีกับเราอะค่ะ แล้วก็เขาพูดถึง oxygen นะ เขาบอกว่าตัว oxygen เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำลาย good energy แล้วก็สร้างไขมันแล้วก็ความอ้วนนะ ค่ะ เรื่องของ การเคลื่อนไหวนะ เขาบอกว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยนะ ถ้าเราจะทำให้มันดีนะมันจะต้องเป็นการเคลื่อนไหวที่สม่ำเสมอค่ะ แล้วมันก็ต้องแบบอยู่เป็นประจำในชีวิตของเรา ไม่ใช่เป็นงานที่เราจะต้องไปยิม 1-2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม้ว่าเราจะออกกำลังกายเลยนะโซน 2 180 นาทีต่อสัปดาห์ แต่ว่าก็จะถูกลบล้างด้วยการนั่ง 5 ชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ แล้วก็การที่เกิด muscle contraction นะ การยืดหดของกล้ามเนื้อเนี่ยนะ มันก็จะเป็นยาที่แบบเป็นยาวิเศษเลยนะ เขาใช้คำว่า miraculous medicine เป็นยาวิเศษนะ แล้วก็ อันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อที่หลังนะ อันนี้เรื่องต่อไปนี่มันเครียดนะ สวัสดีค่ะหมอโออ่านหนังสือนะคะ ต่อนะค่ะ ก็ เขาจะพูดเรื่องการขยับเคลื่อนร่างกายนะ เวลาที่ กล้าเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยมันทำงานนะเนาะ มัน <coughs> ก็จะมีแคลเซียมเข้าไปในเซลล์นะ พอแคลเซียมเข้าไปในเซลล์ ATP มันลดลงใช่ไหม ATP ที่ลดลงเนี่ยนะ มันก็จะในเซลล์เนี่ยมัน ก็จะเอากลูโคสหรือว่าเอา fat เนี่ยมาสร้างเป็น ATP นะ เพื่อเป็นพลังงานให้กับกล้ามเนื้อนะคะ ตัว ATP ที่ลดลงก็จะไปกระตุ้น AMPK AMPK เนี่ยก็จะเป็น energy sensor นะ จะไปกระตุ้นอะไรต่อ เอนไซม์อะไรต่อไปอีกนะ สรุปว่ามันทำให้เกิด fat burning นะ มีการเผาของไขมัน แล้วก็มีการเอากลูโคสเนี่ยเข้ามา แล้วก็มีการสร้างไมโตคอนเดรียใหม่ เพื่อจะเพิ่มการสร้าง ATP สรุปว่ามันจะกระตุ้นนะ ก็คือจะมีการทำลายตัวไมโตคอนเดรียอันเก่านะ แล้วก็อันที่มันไม่เก่งอ่ะหรือไม่เก่งไม่ดีไม่สุขภาพไม่ดีก็ทำลายไปนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะดีกับสุขภาพ เขาบอกว่า exercise มันจะไปเพิ่ม inflammation แต่ว่า lab ในปัจจุบันทำให้รู้ว่า muscle activity เนี่ยมันจะไปลดchronic inflammation เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็จะเกิด มันจะดีกว่าในระยะยาวนะ ค่ะ นี้มีรายละเอียดเยอะเลยนะ ก็เอาสั้นๆ ค่ะเขาบอกว่าการที่กล้ามเนื้อหดตัวเนี่ยนะ มันดีต่อ metabolic health นะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งอินซูลินนะ กระตุ้นให้น้ำตาลเข้าสู่เซลล์โดยตรง การเอ็กซ์ไซส์เนี่ยมันจะไปกระตุ้น AMPK แล้วก็ไปกระตุ้นไอตัว glucose channel นะ glucose channel เนี่ยมันจะเคลื่อนมาที่cell membrane แล้วก็เอากลูโคสเข้าไปโดยตรงเลยนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราออกกำลังกาย 1 ครั้งเนี่ยจะทำให้ insulin sensitivity เนี่ยนะเพิ่มขึ้นได้ถึง 16 ชั่วโมงนะดีนะค่ะ exercise เนี่ยจะไปกระตุ้นการผลิตเรื่องของ ไมโตคอนเดรียที่มันสุขภาพดีขึ้นนะก็จะผลิตเป็นพลังงานที่ดีออกมา ก็เพราะฉะนั้นก็ให้ ขยับเขยื้อนร่างกายนะไม่ต้องทำหนักนะแค่ทำให้บ่อยนะเขาบอกว่าการทดลองนะให้วิ่งจ็อกกิ้งนะทุกครึ่งชั่วโมงนะพบว่ามันลดไอ้น้ำตาลกลูโคสที่มันจะขึ้นสูงเนี่ยได้ดี แต่ว่าเราไม่ต้อง jog ก็ได้ใช้เป็นการเดินก็ได้นะอาจจะเป็นการเดินสั้นๆทุก 30 นาทีนะคะนะ แล้วตัว exercise นี่มันก็เป็นการสร้างความร้อนด้วยเนาะ ค่ะ เขาบอกว่าไม่มียาตัวไหนหรือว่าการผ่าตัดใดที่จะสามารถ จัดการที่จะป้องกัน โรคเรื้อรังได้นะ แต่ว่าการเดินวันละ 19,000เนี่ย 19,000 ต่อวันสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นให้เดินนะ แล้วก็ทำให้มันเขาบอกทำให้มันง่าย เดินก็ 7,000 ถึง 19,000 ต่อวันนะคะ ออกกำลังใช่ไหม heart rate ให้มันมากกว่า 60% maximum heart rate นะ ทำนาน 150 นาทีต่อสัปดาห์ แล้วก็ให้ยกน้ำหนักนะ ยก weight อะอะไรก็ได้เบาๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทำหลาย ๆ ครั้งนะคะ ออกกำลังกายโซน 2 เช่นเดินนะ เดินสบายๆ เดินแล้วก็ อาจจะวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆนะ แต่ว่าพยายามให้ต่อเนื่อง ถ้าได้เป็นชั่วโมงก็ดีเหมือนกันนะ ค่ะ เขาบอกว่าการออกกำลังกายแบบปานกลางเนี่ยที่ต่อเนื่องยาวนานเนี่ยจะเพิ่มจำนวนของไมโตคอนเดรียนะ ก็ทำให้เพิ่ม glucose uptake แล้วก็ เพิ่ม เรื่องของประสิทธิภาพของหัวใจ แล้วก็ลดเรื่องของการป่วยเป็นโรคเรื้อรังทุกอย่างทุกอย่างเลยนะ ความสำคัญอยู่ตรงไหน อยู่ตรงความสม่ำเสมอนะ มีหมอคนหนึ่งเขาบอกว่านี่เราไม่ได้อ้วนนะ เนี่ยเราแค่มีกล้ามเนื้อน้อย <laughs> ภาวะกล้ามเนื้อน้อย กล้ามเนื้อลดลงมันจะเริ่มลดลงเยอะเลยนะ ตอนอายุ 30 ปีขึ้นไปนะ แล้วก็เขาก็บอกมันไม่สายที่จะเริ่มนะ ก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้ว ก็ควรที่จะทำนะ ค่ะ ต่อไป biomarker นะคะ เขาก็บอกว่าน้ำตาลกลูโคสที่มากกว่า100นะ ก็ไม่ดีอ่ะ HDL น้อยกว่า 40 ไตรกลีเซอไรด์มากกว่า 150 นะ ความดันที่มากกว่า 130 85 แล้วก็รอบเอว อันนี้พูดซ้ำแล้วนะค่ะ อ๋อ แล้วเขาพูดเรื่องอุณหภูมินะ เขาบอก brown fat เนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลนะ มันเพราะว่ามันมีไมโตคอนเดรียเยอะนะ ตัวไมโตคอนเดรียพวกนี้มันจะสร้างความร้อน มันไม่ได้สร้าง ATP อ๋อค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นไอตัว brown fat มันจะสร้างเป็นความร้อนนะ เขาบอกว่าเราเนี่ยควรที่จะออกไปเผชิญกับความเย็นบ้างนะ เพื่อที่จะกระตุ้นนะกระตุ้นตัว brown fat ไขมันสีน้ำตาลของเรานะจะช่วยลดน้ำตาลได้ด้วยนะ เราต้องการ brown fat นะ ก็ต้องออกไปเผชิญความเย็นบ้าง แล้วก็เวลาที่ร่างกายไปเจออากาศร้อนก็มีการผลิต heat shock protein 70 นะ ตัวนี้ก็จะลดการอักเสบเหมือนกัน แล้วก็เพิ่ม insulin sensitivity นะคะ ต่อไปจะพูดเรื่องของพวก toxin ต่างๆ อันนี้ คืออ่านแล้วก็รู้สึกแบบมันเยอะมากเลยค่ะ toxin ต่างๆเขาในนี้เขาจะพูดเรื่อง obesogen นะเขาบอกอะไรที่กระทบกับเมตาบอลิซึมเราจะเรียกว่า obesogen ทำให้เราอ้วนแล้วก็มีภาวะ insulin resistance นะคะก็มีอะไรบ้าง เขาบอกว่ามันมี 4 อย่างที่ทำให้เกิดพลังงานที่ไม่ดีนะคะ ก็คือพวก ultra refined food นะ การพวกใส่สารกันบูดสารเพิ่มสีอะไรอย่างเงี้ย ยาฆ่าแมลง แล้วก็เรื่องของพลาสติกที่ห่ออาหาร การเติมสารเคมีเข้าไปเนี่ยนะ มันทำให้อาหารนี่มันเพิ่ม shelf life มันอยู่ได้นานนะ แล้วก็ใช้พวกตัวห่อหุ้มที่มันราคาถูก แล้วก็กลิ่นที่ไม่เป็นธรรมชาติ พวกนี้มันก็อาจจะมีอันตรายต่อมนุษย์ได้นะเขาก็บอกว่ามันมีเขียนเอาไว้ว่า GRAS ก็คือ GRAS นะ generally recognized as safe นะ ก็คือโดยทั่วไปแล้วมันดูเหมือนว่าจะปลอดภัยอะแต่ถามว่าปลอดภัยจริงหรอ เราก็ต้องระวังตัวเองนะ ค่ะ อะไรบ้าง BPA ค่ะ อันนี้หมอโออ่านตัวย่อเลยนะ พวกนี้ก็จะทำให้ antioxidant ลดลงนะ แล้วก็ oxidative stress เพิ่มขึ้นไอ้พวกอันนี้ก็คือพลาสติกนะคะ อันต่อไปก็คือ phthalate นะ พวกนี้มันจะเป็นฮอร์โมน disruptor ก็จะเพิ่มทำให้มีการเพิ่มขึ้นของ insulin resistance ความดันขึ้นเนาะ แล้วก็ทำให้มีเรื่องของ menopause แล้วก็แท้งนะต่อไปก็พาราเบนก็จะเป็นพวกสารกันบูดอะในพวกครีมแล้วก็แชมพูจะดูดซึมทางผิวหนังแล้วก็ทางปากนะ ก็จะไปจับกับพวกฮอร์โมน receptor นะค่ะ อันต่อไปก็คือไทรโคซาน พวกนี้จะเป็นพวกสารกันยาฆ่าเชื้อในพวก personal care ต่างๆนะ ก็อันนี้ก็มีผลต่อไมโตคอนเดรียเหมือนกันนะ อันที่ 5 ไดออกซิน พวกนี้ก็จะเป็น Pollutant persistent organic pollutant สะสมไดออกซินมันจะไปสะสมในพวกสัตว์ในไขมันของสัตว์ได้นะ ข้อ 6 ก็คือ PBCS อันนี้ก็โดนห้ามไปแล้วนะคะ PFAS PFAS เนี่ยน่าสนใจมันอยู่ในอะไรคะ ใน กระทะที่เคลือบที่มันไม่ติดกระทะเนี่ย อันนี้ก็ ไม่น่าเชื่อว่าเป็น toxin เหมือนกันเนี่ย ข้อ 8 ก็คือพวกออร์แกโนฟอสเฟตเป็นยาฆ่าแมลงนะ อันนี้ส่งผลกระทบกับเด็กนะคะ แล้วก็ 9 ก็พวกโลหะหนัก อันนี้ก็เพิ่ม oxidative stress แล้วก็มีผลต่อไมโตคอนเดรีย ฟังก์ชันนะ บทที่ 9 เป็นเรื่องของจิตใจนะ หมอโอไม่พูดแล้วกันนะ ใกล้จะจบแล้ว เขาจะพูดเรื่องของ good energy ที่ทำได้ภายใน 4 สัปดาห์นะ เขาพูดถึง ก็จะมีกระบวนการทำอ่ะ ก็ วิธีการทำก็มันก็จะเป็นที่อ่านมาทั้งหมดทั้งสิ้นอ่ะ เดี๋ยว มาสรุปให้ฟังครั้งหน้านะ ค่ะ ก็ เรื่องของ good energy habits นะ คือทำให้มันเป็นนิสัยเลยนะคะ เรื่องอาหารเนาะ อันที่ 1 ข้อ 1 ค่ะ ก็กำจัดพวกอาหารที่เติมน้ำตาลออกไปจากชีวิตค่ะ 2 กำจัดพวก refined grain นะ พวกพืชเล็กๆ ค่ะ อันที่ ไม่ใช่มาจากธรรมชาตินะ 3 ให้กำจัดพวกน้ำมันอุตสาหกรรมนะค่ะ 4 ก็ ให้กินไฟเบอร์นะมากกว่า 50 กรัมต่อวันนะคะ อันที่ 5 ให้กิน โปรไบโอติกเนี่ยนะวันหนึ่งให้มากกว่า 3 เสิร์ฟอะค่ะ เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่ากลูโคส โยเกิร์ตอันนึงก็ 1 เสิร์ฟนะ ค่ะ อันข้อ 6 ก็คือให้เพิ่มโอเมก้า 3 โดยการให้กินอย่างน้อย 2 กรัมต่อวันนะคะ อันที่ 7 เพิ่ม antioxidant แล้วก็สารอาหาร ต่างๆค่ะ ต้องกินให้หลากหลาย อันที่ 8 ก็คือกินโปรตีนอ่ะ30 กรัมต่อมื้อนะคะ ค่ะ ต่อไปเรื่องการขยับเขยื้อนร่างกายเนาะ ข้อ 9 พยายามที่จะออกกำลังระดับปานกลางนะ 150 นาทีต่อสัปดาห์ 10 ต้องมีการ resistance train ต้องใส่น้ำหนักเข้าไปนะ อย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ข้อ 11 ให้เดิน 19,000 ต่อวันนะคะ 12 ให้ ขยับนะ หน่อยๆทั้งวันเลยนะคะ ต่อไปเรื่องการนอนข้อ 13 ก็ให้นอน 7-8 ชั่วโมงต่อคืนนะ แล้วต้องยืนยันโดย sleep tracker ด้วยนะค่ะ ข้อ 14 ก็คือ ต้อง นอนสม่ำเสมอ ข้อ 15 เป็นเรื่องของ stress นะ relationship แล้วก็เรื่องอารมณ์นะ ต้องให้ นั่งสมาธิทุกวันนะ ข้อ 16 ก็คือ ต้องสำรวจอารมณ์นะค่ะ แล้วก็มีการบำบัดด้วยนะคะ ข้อ 17 นะ เรื่องของ meal timing habits นะ ก็ ค่ะ ก็ให้ละ ข้อ 19 practice เวลากินต้องมีสตินะ ตลกดีค่ะ ข้อ 19 เรื่องของ light นะ ก็ต้องพยายามโดนแดดให้มากที่สุดนะ ในช่วงกลางวันนะ ข้อ 20 ก็คือ หลีกเลี่ยง blue light ให้มากให้น้อยที่สุดนะคะ หมายถึง หลีกเลี่ยงให้มากที่สุดก็คือโดน blue light ให้น้อยที่สุดนะ ข้อต่อไปอุณหภูมิ 21 ก็ต้อง พยายามโดนเขาเรียกอะไร ต้องให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกร้อนอ่ะอย่างน้อย1ครั้งนะต่อสัปดาห์นะ แล้วก็ข้อที่22 คือให้โดนความเย็นนะ 12 นาทีนะอย่างต่อ1สัปดาห์นะคะ แล้วก็เรื่องของการโดนสารพิษนะ ก็ต้องพยายามกินน้ำนะ กินน้ำสะอาดนะ ทุกวันค่ะ แล้วก็การกำจัด ท็อกซินนะคะ ก็ต้องทำความสะอาดร่างกายแล้วก็ผลิตภัณฑ์รอบๆตัวนะ แล้วก็ ต้องไปอยู่ในธรรมชาติ4ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ ก็จบแล้วเป็นหนังสือที่ก็อ่านเพลินๆนะ แต่เวลาเอามาสรุปโคตรเหนื่อยเลย ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ค่ะ ก็ใครอยากอ่านเล่มจริงก็ไปหามาได้ จริงๆเล่มจริงเขาก็เขียนสนุกมากเลยแต่บางทีหมอโออาจจะ เล่าได้อย่างไม่ได้ละเอียดเนาะ คือบางเรื่องเขาจะลงไปลึกมากเลย แต่เขาก็อธิบายดีนะ เรื่องของเซลล์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยทำให้เราเข้าใจเรื่องของ insulin resistance ดีมากขึ้นนะคะ ก็ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ